สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแม่ออนใต้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปออนใต้ฟาร์มนะคะ ทุกคนทางก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ค่ะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ พี่ๆก็เอาน้ำกระเจี๊ยบมาต้อนรับค่ะทุกคนสดชื่นมากๆเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปฟ้าใหม่แฮนด์ลูมนะคะ แล้วก็มาถึงฟ้าใหม่แฮนด์ลูมแล้วนะคะแล้วก็มาฟังความรู้ค่ะจากคุณป้านะคะ ในการทำน้ำย้อมจากธรรมชาตินะคะ ว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง ซึ่งก็ทำจากธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะทุกคน วันนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าสีที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยสวยแล้วก็คลาสสิกสุดๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ คุณป้าก็จะมาสอนวิธีการทำลวดลายของผ้ามัดย้อมนะคะ แล้วก็สามารถออกแบบดีไซน์เองได้เลยค่ะ นี่เรากำลังวาดหัวใจให้เพื่อนนะคะ นี่ก็ของเราเองค่ะ ก่อนที่นำไปย้อมนะคะ คุณยายก็จะนำมาชุบน้ำด่างให้นะคะ ทุกคน แล้วก็ไปเลือกสีที่เราจะต้องการย้อมได้เลยค่ะ เราก็เลือกเป็นสามสีนะคะ สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าย้อมออกมาแล้วจะเป็นยังไง หลังจากการลงสีเสร็จนะคะ เราก็จะต้องนำมาซักค่ะ ก็จะได้ผ้าแบบนี้เลย ลวดลายน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน นี่คุณยายก็กำลังสอนปั่นฝ้ายนะคะ เป็นวิธีการที่ดูเหมือนจะง่ายแต่ยากมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญานะคะ คือการทอผ้านั่นเองค่ะ ทำกิจกรรมเสร็จก็ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วค่ะทุกคน อาหารอร่อยถูกปากมากๆ ทานอาหารเสร็จเราก็ไปเดินเล่นดื่มกาแฟกันนะคะ ก็ได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน อยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่ยังไม่ได้ทำวันนี้ค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่ออนใต้ฟาร์มค่ะ บ๊ายบายค่ะ